สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันทุกวันจันทร์กับรายการ
UTT 2 Happy EDU เปื้อนยิ้มอิ่มสุข
UTT2 Happy EDU
รายการที่จะพาทุกท่านไปชมการพลิกโฉมการเรียนรู้สู่ห้องเรียนแห่งความสุข
ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2
จังหวัดที่เป็นเมืองรอง แต่ว่าคุณภาพและความสามารถไม่เป็นรองใครแน่นอนค่ะ
ส่วนจะพลิกโฉมอย่างไรนั้น
ไปชมกันเลย
ไปชมกัน
โรงเรียนบ้านพุบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนบ้านพุบอน เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พิเศษ ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้นำแนวคิด ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักขององค์กร ตามที่ดร.สวรักษ์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ได้มอบไว้ว่า UTT 2 พลิกโฉมการเรียนรู้สู่ห้องเรียนแห่งความสุข โดยนำมาจัดทำเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เรียนดี มีความสุข ภายใต้การบริหารงานของ นายวิชิตเหลาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน พลิกโฉมการเรียนรู้ สร้างห้องเรียนให้มีความสุข มีการดำเนินการโดยใช้ SES Model การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ให้ความสำคัญกับ 8 ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษา สามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. การพัฒนาเชิงกลยุทธ์ ประกอบไปด้วย แผนเชิงกลยุทธ์ งบประมาณ และการประเมินเพื่อพัฒนา 2. บูรณาการด้านการศึกษา ประกอบไปด้วย หลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากร และสื่อเทคโนโลยี และ 3. การส่งเสริมให้ยั่งยืน ประกอบไปด้วย ผู้ปกครองและชุมชน และสิ่งแวดล้อม ในการจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้จากกิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้รูปแบบ Active Learning ส่งเสริมให้ครูได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการสอน รวมถึงมีการขับเคลื่อนให้ใช้สื่อเทคโนโลยี Metaverse หรือการสร้างห้องเรียนเสมือนจริง เพื่อเป็นการเร้าความสนใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้น ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้มีโอกาสสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา ในรูปแบบของโมเดลการจัดการเรียนรู้ โดยครูจะใช้ DLTV เป็นแหล่งการเรียนรู้ร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำเว็บไซต์ DLTV เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในเรื่องของการเข้าใช้งาน และยังมีการขยายผลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา จึงนับได้ว่าเป็นการขับเคลื่อน DLTV ในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียน ตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ ออนไซต์ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ตามฐานการเรียนรู้ทั้ง 7 ฐานที่ได้จัดทำขึ้นไว้ ออนไลน์ โรงเรียนบ้านพุบอนได้มีการจัดทำเว็บไซต์สำหรับเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะมีข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับฐานการเรียนรู้ทั้ง 7 ฐาน รวมถึงมีแบบทดสอบเพื่อประมวลผลการเรียนรู้อีกด้วย โรงเรียนบ้านพุบอนมีการดำเนินการอย่างมีคุณภาพ โดยได้รับรางวัลการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กยอดเยี่ยมจากสพฐ.ภายใต้โครงการ OBEC Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรียนดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา 2567
พลิกโฉมการเรียนรู้ เรียนดีมีความสุขจิ๋วแต่แจ๋ว
ว้า
ว้าว
ว
และนี่คือการพลิกโฉมของโรงเรียนในสังกัด ในการขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียน ตามเป้าหมายของสพป.อุทัยธานีเขต 2 ดังสโลแกนที่ว่า
ลูกพระชนกจักรี เก่งดีวิชาการ สืบสารงานศิลป์ถิ่นอุทัย แล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ